สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำข้อสอบ ในเรื่องค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนดิฉันนางสาว Alisa A โสภาคชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง จากโจทย์นะคะ มีลวดยาว สิบสอง เมตร ต้องการล้อมที่ดินริมแม่น้ำ ถ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยล้อมแค่สามด้าน เว้นด้านที่ติดริมแม่น้ำไว้ จงหาว่าจะล้อมได้พื้นที่มากที่สุดเท่าใด สูตรการหาพื้นที่คือกว้างคูณยาว เราแทนความกว้างด้วย x ทั้งสองฝั่งนะคะ ความยาวเราแทนด้วย สิบสองลบ สอง x สิบสอง มาจากไหน สิบสอง มาจากความยาวของลวดค่ะ แล้ว สอง x ล่ะ สอง x มาจาก x ฝั่งนี้และ x ฝั่งนี้นำมาบวกกัน และจะได้คำตอบและนำคำตอบนั้นมาลบกับ สิบสอง จะเป็นค่าของความยาวนะคะ ดังนั้นให้ y เท่ากับ สิบสอง x ลบ สอง x ยกกำลังสอง y พามเท่ากับ สิบสอง ลบ สี่ x ค่าสูงสุดของ y พามเท่ากับ ศูนย์ จะได้ สิบสอง ลบ สี่ x เท่ากับ ศูนย์ สิบสอง มีค่าเป็นบวกย้ายฝั่งมาจะมีค่าติดลบ จะเหลือลบ สี่ x เท่ากับลบ สิบสอง ลบ สี่ ที่คูณอยู่กับ x ย้ายค่ามาจะมีค่าเป็นหาร จะเหลือ x เท่ากับลบ สิบสอง ส่วนด้วยลบ สี่ นำมาตัดทอนกันค่ะ x เท่ากับ สาม เราจะมาแทนค่า x เท่ากับ สาม ใน y กันนะคะ y เท่ากับ สิบสอง คูณด้วย สาม ลบ สอง คูณ สาม ยกกำลังสอง y เท่ากับ สามสิบหก ลบ สิบแปด ดังนั้น y เท่ากับ สิบแปด ดังนั้นพื้นที่ที่มากที่สุดเท่ากับ สิบแปด ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ